เพื่อนๆปลูกไม้ดอกไม้ประดับกันแล้ว เพื่อนๆอยากให้ ใบสวย กอใหญ่ สีสด วันนี้เรามีสูตรพิเศษ สำหรับการบำรุงบอนสีหรือไม้ประดับต่างๆ ให้แตกกอ แตกใบ สีสวย แบบนี้เลยค่ะ และเราก็ไปติดตามดูกันว่าวันนี้เราจะทำสูตรอะไรมาฝากเพื่อนๆ และมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง ง่ายๆ แค่ในครัวเรือนของเราก็จะเป็นสูตรบำรุงไม้ประดับของเราได้แล้วค่ะ และสูตรบำรุงไม้ประดับของเราวันนี้ ก็ไม่มาก มีแค่อุปกรณ์แค่นี้ค่ะ ที่เราจะนำมาใช้ในการ ทำปุ๋ยบำรุง ไม้ประดับให้แตกกอ ใบสีสวย แตกหน่อ กอใหญ่ มาฝากเพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์ในการทำปุ๋ยของเราวันนี้ก็จะมี กะปิค่ะ กะปิ ส่วนกะปิเราก็จะซื้อที่ราคาถูกหน่อยเพื่อนำมาใช้ในการบำรุงพืชผักของเราค่ะ อันนี้ เราซื้อไว้สำหรับบำรุงพืชและผักของเราโดยเฉพาะค่ะ และต่อมาก็จะเป็น เปลือกไข่ค่ะ อันนี้เราก็ตากไว้พร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ ส่วนมะกรูดและมะนาวเราสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่าง หากเพื่อนๆมีมะนาวหรือเพื่อนๆมีมะกรูดก็สามารถใช้ได้ค่ะ และมะกรูดกับมะนาวเราก็จะไปเก็บลูกที่ร่วงหล่นบริเวณโคนต้น ไปค่ะเราไปเก็บพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนมะนาวของเราก็หาเก็บบริเวณโคนต้น เราจะเก็บเฉพาะลูกที่หล่น ลูกที่หล่นก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ มะนาวลูกที่หล่นอาจจะมีศัตรูพืชชอนชัยอยู่ พวกนี้เราก็นำไปทำเป็นปุ๋ยหรือจำเป็นปุ๋ยหมัก ล้วนแต่เป็นประโยชน์ เราจะไม่ทิ้งขว้าง ถ้าเราทิ้งไว้บริเวณโคนต้น หนอนที่อยู่บริเวณลูกมะนาวก็จะออก มาเป็นตัวแมลงและมาทำลายต้นมะนาวของเราต่อไปค่ะ ส่วนมะกรูดก็เช่นเดียวกันค่ะ ผลบนต้นก็มีเราจะเก็บ ลูกที่หล่นไปใช้ประโยชน์ก่อน ส่วนลูกที่ยังอยู่บนต้น เราก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ ลูกที่หล่นก็เยอะแยะมากมาย เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้มะกรูดมะนาวของเราแล้ว เราไปทำปุ๋ยของเรากันต่อค่ะ และเราจะใช้กะปิ ในปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ในการทำปุ๋ยของเรา และให้เพื่อนๆเตรียมน้ำไว้ประมาณหนึ่งลิตร ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ ทำงานเกษตรของเราโดยเฉพาะค่ะ เพื่อนๆตักกะปิมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซึ่งในกะปินี้จะทำด้วยกุ้งเคย ซึ่งกุ้งเคยนี้จะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีโปรตีน และเพื่อนำมาหมักจะช่วยบำรุงพืช ผักของเราได้ ส่วนในการหมักก็จะใช้เกลือในการหมัก ซึ่งเกลือนี้จะช่วยทำให้พืชผักของเราต้นไม้ของเราที่มีใบเหลือง ใบหงิก ใบงอ ใบด่าง สามารถฟื้นฟูต้นไม้ของเราขึ้นมาได้ค่ะ และเราก็ ค่อยๆละลายน้ำลงไปค่ะ ส่วนเปลือกไข่ก็มีสารช่วยขับไล่แมลงและบำรุง พืชได้โดยตรงเมื่อเราทำให้เปลือกไข่ของเราละเอียดขึ้นค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำให้เปลือกไข่ของเราละเอียดโดยการ ทุบให้ละเอียด เราสามารถตำด้วยครกหรือสามารถ ทุบให้ละเอียดแบบนี้ได้ ง่ายๆเมื่อเราตากให้แห้ง เราก็ได้เปลือกไข่ที่ละเอียด พอประมาณเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลงไป ในกะปิที่เราละลายน้ำไว้ และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ต่อมาเราก็จะมาหั่นมะกรูดหรือมะนาว ซึ่งในผิวของมะนาวหรือมะกรูด สามารถช่วยขับไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แมลงมดต่างๆที่จะมา อาศัยหรือไข่ไว้บริเวณดินโคนต้นของพืชของเราก็จะไม่มารบกวนพืช ของเรา และจะไม่มารบกวนและ ทำลายพืชผักของเราได้ค่ะ ส่วน น้ำของมะนาวมีกรดอ่อนๆช่วยบำรุง พืชและขับไล่แมลงด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้บอนสีของเราออกสีได้สวย งามกว่าเก่าค่ะ เรามาหั่นมะนาวให้เป็นชิ้นเล็กๆ และเมื่อมะนาวพวกนี้ย่อยสลายก็ไปเป็นปุ๋ยบำรุงพืชของเรา อีกทางหนึ่งด้วย วันนี้เรามีทั้งสองอย่างเราก็จะใช้ทั้งมะกรูดและมะนาวไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มะกรูดและมะนาวสามารถย่อยสลายได้ง่ายเราสั่งเราจึงสามารถทำชิ้นใหญ่ได้ เราจะใช้ประมาณสามผลด้วยกันต่อสูตรนี้ค่ะ ให้เติมน้ำลงเล็กน้อย อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะเกินไป เพราะเรา ไม่ได้ทำการรดน้ำ อันนี้เราใช้เป็นปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณโคนต้น ของเรากันก่อน นี่เป็น มะนาวที่เราใส่ไว้ครั้งก่อน ตอนนี้ก็ย่อยสลาย เริ่มย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ที่เราใส่ไว้ครั้งก่อน และบอนสีของเราก็ใบใหญ่มาก สีก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เริ่มจะใบใหญ่และสีสดมาก ด้วยสูตรสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนวิธีใส่บริเวณโคนต้น ให้เพื่อนๆตักสูตร นี้ใส่ลงไปรอบๆโคนต้น ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เพียงแค่นี้ ก็จะได้ปุ๋ยบำรุง บอนสีและพืชของเราค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้กับ พืชของเราทุกชนิด แต่วันนี้เราจะมาสาธิตในการบำรุงบอนสีของเราและไม้ประดับของเรากันก่อน แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆ บำรุงกันแบบนี้ ด้วยสูตรธรรมชาติที่หาได้ง่ายในบ้านของเราเอง ต้นเล็กก็ลดปริมาณลงมาหน่อย แค่นี้ส่วนไม้ประดับต่างๆ นี่เลยค่ะ ก็สามารถใส่ได้ เพราะส่วนผสมทั้งหมดไม่ทำลายเซลล์ต่างๆของพืช แถมยังช่วยบำรุงพืชของเราได้ ไม้ประดับพวกนี้ก็สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ต้น นกน้อยนำโชค ใช่หรือเปล่าคะ เพื่อนๆที่รู้จักสามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ค่ะ อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับการบำรุงบอนสีของเราวันนี้ อยากให้เพื่อนๆนำสูตรนี้ไปลองใช้กันดู สูตรนี้ดีเยี่ยมมากๆสำหรับการบำรุงบอนสี และวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับเพื่อนใหม่ที่มารับชมในวันนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้แม่แมว กันด้วยนะคะ และคลิปต่อไปแม่แมวจะมาทำอะไรฝากเพื่อนๆกันอีก อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อรอชมคลิปต่อไปค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ